สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกม Taming Master Pet Guardian นะครับ ในเรื่อง Pet Supporter นะครับว่าเราทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เริ่มไปที่กดไปที่ Pet ก่อนนะครับ แล้วกดไปที่ Supporter ครับ สังเกตดูมันจะเป็นลูกศรบวกนะครับ แต่ว่าเราจะกดอะไรมันไม่ได้เลย จะกดเลือกด้านซ้ายด้านขวา หรือกดตัวอักษรบวกก็ตาม มันก็จะกดไม่ได้นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือกดที่ Setting ด้านขวานะครับ สีฟ้าอ่าเสร็จแล้วเราก็มาเลือกนะครับว่าสังเกตดูว่ามันจะมีเป็น Default เป็นอะไรเอ่ยอยู่นะครับ แล้วก็พอ Reset แล้วจะเป็นยังไง วิธีการก็คือ Default เขาจะให้ฟรีมา หนึ่ง ตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่กดเลือกไปนะครับว่า Reset เท่านั้นเองคราวนี้ก็จะได้ skill มาด้านซ้ายบนนะครับ ที่เป็น skill ใหม่ คราวนี้เราสามารถที่จะเลือกตัวที่เป็น type ตามที่กำหนดอย่างอันนี้คือ type common นะครับ ในการที่จะ reset ใหม่ หรือจะไม่ reset ก็กดออกไปได้นะครับ กด cancel คราวนี้สามารถกด Register ที่ปุ่มสีเขียวได้แล้วนะครับ ก็พอกดมานะครับ ก็จะมีการเลือกเพชรได้นะครับ โดยที่มุมด้านซ้ายบนจะบอกนะครับว่าเอฟเฟกได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ละตัวก็ลองกดเลื่อนดู แต่โดย default ตัวที่มากที่สุดก็คือตัวที่ grading สูงสุด ซึ่งอยู่ซ้ายบนสุดอยู่แล้วครับ กดเข้ามาเห็นไหมครับ จะขึ้นมา สิบสามจุดสาม เนาะอันนี้ คราวนี้เราบอกว่า เฮ้ย อันนี้ยังไม่ถูกใจเนาะ อยากจะไป reset ตัว Basic Slot Effect ก็กดตัวออกไปก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่สีฟ้าเนาะ เราก็จะสามารถกดเข้าไปนะครับ กดใหม่นะครับ ที่ Setting นะเสร็จแล้วก็สามารถเลือกตัวนะครับ กดที่บวกเลยครับ อันนี้คือ skill เดิม พอบวกปุ๊บปุ๊บ ก็เลือกตัวนะครับ ว่าเอาตัวไหน ซึ่งมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ด้านบนซ้ายนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ของการได้ type ที่เป็นอะไรบ้าง ได้เป็น Mythic ได้เป็น Legend ได้เป็น Heroic หรือ Unique กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของแต่ละตัว ผมลองตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็คือลองตัวนี้ ซึ่งมันก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นทุกอันนะ แต่ว่าถ้าตัวต่ำๆมากๆ ก็ไม่อาจจะไม่มีโอกาสไปถึง Legend หรือ Mythic นะครับ คราวนี้เราก็เลือกตัวอพอเลือกตัวมาปุ๊บ เห็นไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะบอกว่าเท่าไหร่ เรากด confirm มันก็จะบอกว่าตัวนี้จะเสียไปเลยนะ โดยที่ไม่ได้คืนอ่า confirm ปุ๊บ เห็นไหมครับ skill ใหม่เราจะเป็นสีม่วงเนาะสามอัน สีแดงหนึ่งอัน ก็ถือว่าโชคดีระดับหนึ่งในคอนบนนะครับ คราวนี้มันก็สามารถ cancel กับ confirm ได้อีกทีหนึ่ง ถ้าเรากด confirm นะครับ ก็จะสามารถ confirm ได้อีกรอบหนึ่งว่า คุณต้องการจะยืนยันหรือเปล่า หรือคุณต้องการจะยกเลิก หรือถ้าเกิดบอกว่า เฮ้ย คุณจะ cancel มันก็จะบอกว่า เฮ้ย แน่ใจหรือเปล่าว่าจะเอาอันเดิม คราวนี้เราก็สามารถกด confirm ได้นะครับ เพื่อเอาอันใหม่ เพราะมันดีกว่าเนาะ คราวนี้พอเลือกมาเห็นไหมครับ กลายเป็น สิบเก้าจุดสาม แล้วจากเมื่อกี้ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แต่ละเลเวลก็ใช้ตัวต่างกันไปนะครับ ตามสีเลยก็ Common Rare Unique Heroic หรือ Legend นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ